สวัสดีครับ วันนี้ได้ขึ้นมาธุระที่วัดดอยเทพนิมิตรนะครับ พอดีก็มาจอดด้านข้างนะครับ วันนี้ไม่ได้ขึ้นไปบนรถ แล้วก็ถ่ายตรงมุมตรงนี้เลย ถ่ายตรงมุมตรงนี้นะครับ เป็นทางขึ้นบันไดขึ้นมาความสวยงามก็ยังมีอยู่นะครับ พาเดิน มีบันไดขึ้นไปตรงนี้นะครับ ก็พามาดูเรื่อยๆนะ เราไม่ขึ้นไปหลายรอบแล้วนะ ดูรอบบริเวณ ช่วงนี้ก็เงียบครับ วัดที่นี้พระฉันมื้อเดียวนะครับ ฉันเช้านะครับ นี่ก็คือ ตรงที่เขาชอบมาถ่ายกันนะครับ เนี่ยนะ ตรงนี้แหละ ชอบถ่ายกันตรงนี้กัน ตอนนี้นี่ก็มาธุระนะ วันนี้มาธุระก็มาขับรถมากับคุณนายเลย คุณนายก็เชี่ยวชาญทางนี้มากนะ ก็เลยมามองกันจุดนี้ ตรงจุดที่ถนนนะ นักท่องเที่ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆ ก็วัดเปิดนี่ครับ ก็เลยให้มาดูมุมทางขึ้นทางลงนะ ทางชันนะ ถนนนี่ต้องคนขับรถต้องใช้ความสามารถสักนิด มันอยู่บนที่สูงเด้อพี่น้อง ก็เอาความสวยงามของบริเวณวัดดอยเทพนิมิตรมาฝากท่านกันอีกหลายๆ รอบนะครับ นี่เป็นทางขึ้นนะครับ บริเวณก็อยู่ตรงพิกัดก็อยู่แถวกระทู้ทางขึ้นป่าตองนะครับ โอเค จัดไปครับ